อ่ะทีนี้ไปดูเรื่องล่าสุดกันเลยครับ ก็คือสัญญาของอองตวนเซเมนโยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
คนนี้เนี่ยเป็นนักเตะของบอร์นมัธที่เก่งจริงๆ
ค่ะ
ฤดูกาลที่แล้วเทพ แถมซีซั่นนี้คือพิสูจน์ว่าของจริง
อืม
เพราะว่าเก่งแล้วก็สม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า บี บี ซี นะครับรายงานว่าอองตวนเซเมนโยจริง ๆ แล้วมีค่าฉีกสัญญาอยู่นะครับ อยู่ที่แค่ หกสิบห้า ล้านปอนด์นี่นะครับ ผมใช้คำว่าแค่เพราะว่าอ่าเห็นไหมพาดหัวก็ใช้คำว่าแค่ เพราะว่า หกสิบห้า มันดูเหมือนสูง แต่ว่าเทียบกับร่างกายเขาอะ
ค่ะ
ในวัยน่าจะ ยี่สิบห้า เองมั้ง
อือหือ
เดี๋ยวผมลองเช็คอีกทีเซเมนโย
อ่ะเดี๋ยวดูให้พี่ป๊อปอ่านไปก่อน
เออแต่คือด้วยร่างกายด้วยสภาพความฟิตการเล่นที่เหมาะกับลีกนะครับ มี สาม ทีมยักษ์ใหญ่ครับสนใจนะครับ ก็คือลิเวอร์พูลเขาอาจจะเปลี่ยนแนวไปแทนซาร่าโดยไม่ใช้เท้าซ้ายนะครับมีแมนยูไนเต็ดแล้วก็สเปอร์นะครับ
อืมเซเมนโย
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก่อนหน้านี้ตัดสินใจต่อสัญญากับบอร์นมัธไป
ค่ะ
แต่ว่าเซเมนโยมีค่าฉีกสัญญานะครับ และผมอ่านก่อนจะเข้า Sport Corner ผมจำได้ว่าค่าฉีกสัญญาของเซเมนโยเนี่ยเริ่มมกราคมนี้เลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะเนี่ยเดือนมกรานี้ใช่ไหมอ่ะขอไปไม่ได้เห็นพาดหัว
เซเมนโยยี่สิบห้าค่ะ เกิดปีสองพันพอดี โอ้โห
Good
แม่นจริงๆ
good guess
ค่ะ
เดา suppose <laughs> น่าเอามากเลยอ่ะ
แต่ถือว่า ถือว่า โอ้โห ถ้า ถ้าจะซื้อให้รีบซื้อค่ะ
มกรานี้เราเดี๋ยวก่อนนะฉีกสัญญาแบบนี้มันซื้อได้เลยนะ
เนาะ
ถ้านักบอลโอเคอ่ะ
แต่ต้องไปขอดูเรื่องประวัติแบบ
สามทีม
มีเขาประวัติบาดเจ็บใช่ใช่ใช่
อาการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยหรอ ไม่ค่อยเยอะนะ น้อยมากเลยแล้วก็คือมันมันการันตีการเล่นในลีกได้เลยอะ
อือหือ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อ่านมาต่อที่โมซาลาห์แล้วกันนะคะเมื่อวานนี้น่าจะพูดเรื่องที่อียิปต์ไม่ได้ใส่ชื่อโมซาลาห์ในเกมอุ่นเครื่องกับเคเวตไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
อืม ใช่
แล้วก็ล่าสุดนะคะก็มีข่าวออกมาว่าโมซาลาห์เนี่ยน่าจะได้ลุ้นรางวัลนักเตะแอฟริกันยอดเยี่ยมนะคะสำหรับในปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า นะคะ
ครับ
นี่เป็นการประกาศออกมาแล้วนะคะสำหรับทางสหพันธ์ฟุตบอลแอฟริกาหรือว่า ซี เอ เอฟ ค่ะประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงนักเตะยอดเยี่ยมของทวีปแอฟริกาในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะก็มีชื่อของโมซาลาห์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังมีผู้ท้าชิงที่ก็น่าจับตาและน่าสนใจอาชราฟ
ใครอ่ะ
ฮาคิมี
อ๋อ
ปารีสแซงต์แชร์แมงนะคะแล้วก็มีโอซิเมน
อืม
ตกลงโอซิเมนหรือโอซิเมนอ่า
น่าจะน่าจะหลังนะ
โอซิเมนนะ
น่าจะหลังนะ
ตอนนี้ก็อยู่กับกาลาตาสรายนะคะนี่น่าจะเป็นตัวเต็งสามคนนะที่
อืม ครับ
ลุ้นรางวัลในปีนี้นะคะซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยโมซาลาห์เคยเข้าชิงรางวัลนี้มาสองปีติดนะคะตอนปี สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบแปด ผลงานปีนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้สม่ำเสมอมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็มีส่วนสำคัญเพราะว่าพิจารณาเป็นทั้งปีเนาะ
อืม
ก็มีส่วนสำคัญนะคะในการช่วยลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ยังได้รางวัลรองเท้าทองคำพรีเมียร์ลีกในปี สองพัน ยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะ จากการทำไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประตูเนาะ
อืม
ส่วนฮาคิมี่ตอนนี้มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ค่ะ แต่ก็ยังเป็นกำลังสำคัญมาก ๆ ของปารีสแซงต์แชร์แมงสำหรับซีซั่นที่ผ่านมาที่กวาดมาแทบทุกแชมป์ยกเว้นสโมสรโลก
ใช่ ทุกทุกถ้วย
แค่นั้นเองนะคะ
อืม
ส่วนทางฝั่งของโอซิเมนค่ะ ตอนนี้เนี่ยกำลังฮอตเลยนะคะ แล้วก็ผลงานชิ้นโบแดงเขาก็คือแฮตทริกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะ ที่ไปยิงใส่ อาแจ็กซ์ นั่นเองนะคะ
ดังขึ้นมาเพราะเพราะนัดนี้ แต่ความเป็นจริงจุดโทษ
อือหือ ค่ะ
จุดจุดโทษน่าจะลูกลูกหรือสองลูกด้วยแหละ
อืม
เออ ครับ
อันนี้เป็นทางของฝั่งฝ่ายชาย
ใช่
นะคะ ส่วนทางรางวัลนักเตะหญิงยอดเยี่ยมเนี่ยนะคะ ก็จะมีชื่อของราชิกัตอาจิบาเดนะคะ จากไนจีเรียนะคะ แล้วก็จะมีกิสลานเชบลักนะคะ ลูกสาวของอดีตผู้เล่นโมร็อกโกอย่างลาบีเชบักนะคะแล้วก็มีซานามัสซูดี
อ๋อลาบิชาบักอืม ครับ
นะคะอืมก็รางวัลประกาศนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของแอฟริกานะคะ ปีนี้เนี่ยจะจัดที่โมร็อกโกค่ะวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนก็คือวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้วันที่สิบแปด
โหจัดบ้านฮาคิมี่เลยนะ
อืม
คุณแบมซีบอกให้ฮาคิมี่
ให้ฮาคิมีใช่ไหมคะ
อ๋อ
ฮาคิมีเด่นถ้าเทียบ แต่ก็พูดยากเหมือนกันเพราะซาร่าเอง
ซาร่าเขาประตูเยอะ
ซีซั่นที่แล้วอ่ะ อืม กับลิเวอร์พูลดี
อืม
ค่ะ
ผมว่าไม่น่าพลาดนะ <laughs> ผมว่าน่าจะซาร่านะ
อืม
โดดเด่นมากเลยอะฤดูกาลที่แล้วคือแบบโอ้โห แต่ฮาคิมี่คือเขาปิดทองหลังพระไง
ค่ะ
เขาเป็นแบ็คขวาเนาะ
คือเวลาที่ประกาศรางวัลแบบเนี้ยโอกาสที่ผู้เล่นในเกมรับอ่ะจะได้อะค่อนข้างจะยากกว่าตัวรุก
ใช่ ยาก ชัวร์ก็บุฟฟอนเคยพูดไง จารุจิบุฟฟอนเคยบอกว่า ถ้าจะมีสักครั้งที่โกได้บัลลงดอร์อะ
ค่ะ
บุฟฟอนบอกผมว่าคงต้องทีมชาตินั้นอะได้แชมป์แบบโกไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียว
<laughs>
คือเขาประชดว่าโหกว่าจะมันกว่ามันจะถึงพวกบรรดาเกมรับอะมันยากมาก
ก็เหมือนตอนนู้นที่แบบคานาวาโรได้บัลลงดอร์
คานาวาโรได้ทุกสองพันหกอ่ะโอ้แต่ว่าหลังจากนั้นนี่คือวินาศเลยนะ หลังจากเขาได้อ่ะโหเล่นแย่มาก